อะไรอ่ะ
คอนเสิร์ต
หรือทัวร์ โอ้ยดีจังเลยอยากไป
นี่ห้าวงบัตรร้อยเดียว
อะไรพวกไหน
เอาเอ็มร้อยห้าสิบ
ว่าชินวุฒิห้าวงบัตรร้อยเดียว
อย่าพูดเดี๋ยวพี่
แม่หนูนัดน้ำไปแล้วแล้วนัดน้ำไปแล้วแล้วขอนแก่นน่ะ
ไปด้วยไปด้วย
เดี๋ยวบ่ายโมงแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปแต่งหน้าแล้วนะคะ
แป๊บแป๊บเอาของให้น้องเขาหน่อย
บ๊ายบายเดี๋ยวเข้าไปแต่งหน้าแล้วนะคะ
เนทเอาไปเถอะเนทพี่ให้ตอนนี้ได้ไหมคะ หนูหนักไหมอะคะ
อันไหนคะ ได้ ไม่หนัก
น่ารัก
เดี๋ยวต้องให้แม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวให้แม่ไปเก็บไว้ในรถได้ไหมคะเดี๋ยวเนทลืมมาในใน
พ่อกับลูกใช่ไหมน่ะ
ใช่ ทำไมหรอ
เห็นนะ
อ๋อเห็น
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขาสลับกองผิดเอามา
อ๋อสลับคนละครึ่ง
เอ้ยไม่ต้องสลับหรอกหนูไม่กินอันนี้
เหรอ
ไม่กินแต่อันนี้
เออเนท
สองกล่องอะลูก
เออไม่เป็นไรหนูกินไม่เป็นอันนี้
โอเค ไป
ไปกินแต่อันนี้แหละ
สองอัน
อะไรไม่รู้เส้นสปาเกตตี้เนี่ย
มักกะโรนี
มักกะโรนี
ไม่เป็นใช่ไหมคะ
ผัดแฮม เฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยน
กินเป็นแต่อาหารไทย
ใช่เนทชอบกินอาหารไทย ฮะ
พี่บีพี่บี
ไหนอะ
คุณรถไปแล้วครับ
ทำไมเพิ่งกี้ล่ะ
เขาคงบายบายให้มั้ง
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ เนี่ย